สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาตำส้มตำนะคะ ตำส้มตำด้วยกันนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ ผงนัวนะคะ ผงนัวนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ตำพริกให้ละเอียดเลยนะคะ วันนี้ทำส้มตำนะคะ ส้มตำแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวขอตำพริกก่อนนะคะ จากนั้น <coughs> โอ้ย ฉุนพริกนะคะ ฉุนมากเลย ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าก่อน ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ สองทัพพีค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ ใส่เปลือกลงไปด้วยนะคะ มะนาวสองซีกนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียก จะได้หอมๆนะคะ ต่อไปก็ใส่ ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักดา ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเปราะ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็โขลกโขลกคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้า คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ส้มตำนะคะ ส้มตำแซ่บๆนะคะ จากนั้นก็ใส่เส้นมะละกอนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไป ตำไปกลืนน้ำลายไปนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมหอม หอมหอมเอ่อปลาร้านะคะ หอมน้ำปลาร้ามากๆเลย แล้วก็ตำคลุกคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ส้มตำก็สูตรของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ รสชาติก็บางคนชอบเปรี้ยวชอบหวาน บางคนชอบเผ็ดนะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ชิม ชิมดูก่อนว่าอร่อยหรือยัง ได้ตามที่เราต้องการหรือยังนะคะ ชิมน้ำนะคะ ชิมน้ำส้มตำ ชิมน้ำส้มตำก่อนนะคะ น้ำมะขามนะคะ เติมน้ำมะขามอีกนิดนึงนะคะ น้ำมะขามต้มแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อที่จะได้รสนัวแล้วก็อร่อยอร่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำนะคะ ส้มตำรสเด็ดเสร็จแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมหอม ตักใส่จานได้เลย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ ตักใส่จาน แซ่บๆนะคะ แซ่บๆ หอมๆเลย หอมๆ กลิ่นปลาร้านะคะ เสร็จเรียบร้อย ส้มตำรสแซ่บนะคะ รสเด็ด เผ็ด อร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟกับพร้อมกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวแคบหมูนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ กับส้มตำรสเด็ดนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ